สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปนะครับในการแนะนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาให้เพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามช่องของเราได้รับชมนะครับ ก่อนที่เราจะมารับชมก็ขอขอบคุณพี่ต๋องร้อยเอ็ดนะครับที่นำเลสข้อมือมาให้กระผมได้ทำคลิปวิดีโอเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ขอบคุณพี่ต๋องร้อยเอ็ดด้วยนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเลสข้อมือรุ่นแรกรวยๆล้านๆนะครับที่มีจำนวนปลุกเสกทั้งหมด 9 วาระ 7 เกจิคณาจารย์และก็ 1 ฆราวาสผู้เรืองวิชา เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาสาตินนะครับที่จำนวนการจัดสร้าง 150 อันเท่านั้นนะครับ เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ที่กระผมได้มีโอกาสทำคลิปวิดีโอแนะนำในวันนี้นะครับ รายนามพระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกรุ่นนี้นะครับก็มีดังนี้ พระเทพวชิรญาณโสพล เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ พระราชกิติรังสี เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่ทองคำสุวโจ หลวงปู่เจกตะปุญโญ พระครูประหลัดวชิรโสพลญาณหรือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ก็อธิษฐานจิต2วาระนะครับก็คือหลวงปู่ของพวกเรา หลวงพ่อวัดป่าหรือหลวงพ่อเรวัตเขมทโร วัดป่าพรชัยเทพนิมิตรอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ หลวงพ่อชิดเตชะธัมโม และก็อีกหนึ่งฆราวาสผู้เรืองวิชาคือพ่อน้อย หรือพ่อทองคำศรีอินนะครับ ก็เป็นรายนามเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับรวมทั้งฆราวาสผู้เรืองวิชาด้วยนะครับ พุทธคุณของรุ่นนี้นะครับก็จะเน้นไปทางโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะครับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็คือพุทธคุณของวัตถุมงคลชุดนี้ก็คือเลสข้อมือรุ่นแรกรวยรวยล้านล้านนะครับขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทที่มีโอกาสมาทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ สังเกตแต่ละจุดนะครับว่าเป็นอย่างไรเผื่อในอนาคตข้างหน้านะครับ มีการเช่าหา ในราคาที่สูงขึ้นท่านก็จะมีคลิปวิดีโอไว้เปรียบเทียบ ก่อนที่จะเช่าหาบูชานะครับ มารับชมขอบตัดของเลสข้อมือรุ่นแรกกันนะครับ ให้ทุกท่านจำรายละเอียดแต่ละจุดให้แม่นๆนะครับ ถ้ายังไงในอนาคตข้างหน้าถ้าจะมีการเช่าหาบูชาคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ในการใช้เป็นคลิป วิดีโอเปรียบเทียบก่อนที่จะเช่าหาบูชา รุ่นนี้นะครับ ก็คือเลสข้อมือรุ่นแรกรวยๆล้านๆ ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลดีๆขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอีกรุ่นหนึ่ง ที่กระผมได้มีโอกาสทำคลิปวิดีโอเผยแผ่บารมีขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องของเรานะครับ พวกเราก็พยายามที่จะรวบรวมเรียบเรียงวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาให้ทุกท่านได้ รับชมอยู่เป็นประจำนะครับ เพื่อไม่พลาดในข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากทางช่องของพวกเรา ช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมก็มีภาพบรรยากาศของการปลุกเสกจากองค์หลวงปู่และก็อีกหลายเกจิคณาจารย์ที่นำมาให้ทุกท่านได้รับชมในช่วงท้ายๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ที่มีการปลุกเสกหลายวาระนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ดีอีกรุ่นหนึ่งขององค์หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ